สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับดวงรายเดือน เปิดดวงปังพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนจะรับชมคลิปฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย อ่ะ ดาวย้ายครับ ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีมีนนะยกแบบถอยหลังหรือว่าพักองศาข้ามราศีนะครับ เรียกว่าดาวพุธเนี่ยเดินแบบวิกลคตินะ ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีมิถุน ดาวประจำตัววันที่สี่พฤษภาคมนะครับ ดาวพุธยกเข้าวันที่สองนะ ถอยหลังกลับไปวันที่สอง ดาวศุกร์เดินหน้าวันที่สี่ นะ แล้วดาวพุธดูสิ โคจรกลับมาราศีเมษวันที่หกพฤษภา ถอยหลังไป สามสี่ วันเอง แล้วก็ถอยกลับมานะครับ อ่า ก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าดาวเดินแบบวิกลคตินะ พระอังคารยกเข้าสู่ราศีกรกฎ สิบ พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพฤษภ สิบห้า พฤษภา ดาวพระเกตยกเข้าสู่ราศีสิงห์ สิบเก้า พฤษภาคม ดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวของท่านเดินเร็ว อ่า นี่ก็ถือว่าเป็นดาวที่เดินวิกลคติเช่นเดียวกัน เพราะโดยทั่วไปดาวศุกร์ดาวพุธดาวอาทิตย์เนี่ย สามสิบ วันจะย้ายราศี มีดาวอาทิตย์เนี่ยที่เที่ยงตรงที่สุด สามสิบ วัน เป๊ะนะ แต่ดาวพุธดาวศุกร์ไม่เป๊ะ บางทีก็อยู่ราศีนั้นสองเดือน บางทีก็อยู่แป๊บเดียว อย่างเนี่ยดาวศุกร์เนี่ย สามราศีเลยในเดือนเดียว วันที่สี่พฤษภาจากพฤษภย้ายไปสู่มิถุน พอสามสิบพฤษภาจากมิถุนเข้ากรกฎ เป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ก็เริ่มจากดาวพระพุธก่อนนะ เพราะว่าเขาย้ายเป็นดวงแรก ซึ่งก็สำคัญ การที่ดาวพุธนั้นย้ายเข้าสู่ราศีมีน ถือว่าเข้าสู่ภพดีครับ ภพลาภะ ถึงแม้ว่าจะย้ายแบบถอยหลัง แสดงว่าดาวพุธเนี่ยคือดาวการเงินของท่าน เดินไปเก็บโชคลาภ <laughs> เข้าเรือนโชคลาภนะ ถึงแม้ว่าจะ สามสี่ วันนะ แต่ก็คือพูดง่ายจังหวะดี แหมย้ายวันที่สองซะด้วย เออ ดาวการเงินนะ ย้ายวันที่สอง เพราะว่า หนึ่งพฤษภาเนี่ย เมเดย์ วันแรงงานนะ ฉะนั้นรางวัลเนี่ยเขาก็ออกวันที่สอง พอเป็นวันที่สองปุ๊บดาวพุธดาวการเงินย้ายไปอยู่เรือนลาภะ อันเนี้ยตีความเข้าข้างแบบดีนะ แล้วพอวันที่หกก็กลับมาภพวินาศ ซึ่งตรงนี้นะ ต้องระมัดระวังครับ เดือนนี้ทั้งเดือนดาวพระพุธโคจรอยู่ในราศีเมษ ภพวินาศ แถมหยุดนิ่งนะ คือเขาเรียกว่ามนนะ หยุดนิ่งอยู่ตรงเนี้ย ค่อนข้าง ความหมายไม่ค่อยดีเพราะว่ามนแปลว่าหยุดนิ่งดาวการเงินหยุดนิ่งแถมอยู่ในภพวินาศ แสดงว่ามีเกณฑ์ต้องใช้เงิน นะมีเกณฑ์ต้องใช้เงินฉะนั้น ต้องดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการเงินหรือว่าเก็บเงินให้ดี เพราะไม่งั้นมันจะมีเกณฑ์มีเรื่องให้ต้องใช้อ่ะ นะดาวพุธอยู่ในภพวินาศแบบนี้เขาเรียกว่าดาวการเงินอยู่ในภพวินาศวินาศแปลว่าสูญหายเสียหาย เอาแบบแปลตรงๆอ่ะให้ระวังทรัพย์สินมีเกณฑ์ เสียหายหรือสูญหายได้ นะครับหรือไม่ ดาวพุธเนี่ยมันก็เกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ นะเกี่ยวกับอุปกรณ์การสื่อสารนะโทรศัพท์นะโทรศัพท์นี่จำเป็นมากนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยโทรศัพท์หายเรื่องใหญ่ไม่ใช่แค่ตัวโทรศัพท์ เพราะอะไรแอปธนาคารแอปบัตรเครดิตแอปที่ต้องเรียกว่ามีเงินฝากไว้ในนั้นเนี่ยเพียบ นะตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะจังหวะนั้นจังหวะนี้บางทีนะคนไม่หวังดีเอาไปได้ขึ้นมามันไม่ใช่เสียแค่โทรศัพท์ เงินในบัญชีด้วยนะรวมทั้ง สถานการณ์ตอนนี้นะ call center เพราะดาวพุธเนี่ยคืออะไรดาวพุธความหมายของเขาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร ฉะนั้น การสื่อสารก็มีทั้งการสื่อสารที่เราพูดออกไปการสื่อสารที่มีคนอื่นเข้ามาติดต่อสื่อสารกับเรา ระมัดระวังรอบคอบมีสติ นะปกติหลายท่าน อาจจะมีเขาเรียกว่ามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วล่ะเจอพวก call center พวกนี้นะ แต่บางทีดวงไง จังหวะเรามีเกณฑ์จะเสียเงินกับเรื่องพวกนี้ฉะนั้นบางทีนะก็ต้องตัดใจอ่ะอย่าไปฟังอย่าไปเชื่อ ไม่โอนทุกกรณีนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะรวมทั้งเกี่ยวกับเรื่อง บัญชีอะไรต่างๆบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวัง หรือบางทีอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ว่าจังหวะช่วงนี้ ของใช้ของเรามันหมดอายุโทรศัพท์พัง คอมพิวเตอร์เสียหายหรืออะไรขึ้นมาบางทีก็ต้องซื้อใหม่จัดหามา ซึ่งมันมีเกณฑ์การจ่ายเงินอยู่แล้วฉะนั้น ดาวพุธดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้เอ้ยโทษทีดาวการเงินไปอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้ แน่นอนครับแปลตรงๆเลยเสียเงิน ฉะนั้น สิ่งที่เราจะแก้ได้ไม่ใช่การบนบานศาลกล่าวอะไรที่ไหนไม่ใช่เป็นการแก้ดวงอะไรครับ ใช้ความรอบคอบ เสียเงินเสียไปแต่ต้องเสียให้คุ้มค่าเช่นเอ่อข้าวของเครื่องใช้มันหมดอายุมันก็ต้องซื้อใหม่อันนี้ต้องทำใจยอมรับสิ่งอะไรที่มันเสียหายบ้านรถที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์การที่จะต้องซ่อมแซมเพิ่มเติมแต่งเติมเสริมแต่ง นะให้สมบูรณ์ ก็ต้องทำใจยอมรับว่ามันต้องเสียเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา อันนี้ก็ว่ากันไปฉะนั้นไปจัด ระบบการเงินให้ดีนะไปจัดในเรื่องของบัญชี นะว่า รายได้ แคชโฟลว์ ของเราตอนนี้เอ้ยมันเกิดมีเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ยมันพอที่จะแก้ปัญหาในเดือนนี้ไปได้หรือไม่ ตรงจุดนี้นะรวมทั้งดาวพุธเกี่ยวกับคำพูด อย่ารับปาก ในเรื่องเงินกับใคร ถ้ายังไม่มั่นใจ นะถ้ายังไม่มั่นใจหรือไม่มีสัญญาหรือไม่มีข้อมูลที่เพียงพอ เช่นโอ้โหเพื่อนหรือญาติพี่น้องลำบากเหลือเกินอยากจะให้ช่วยอย่างนั้นอยากจะให้ช่วยอย่างนี้ นะไปตบปากรับคำเข้า นะ นึกว่าเฮ้ยเฮ้ยจะยืมสักหมื่นสองหมื่นที่ไหนได้ล่อเป็นแสนเนี่ย ฉะนั้นข้อมูล ดาวพุธคือดาวการสื่อสารคือข้อมูลการพูดเจรจาติดต่อฉะนั้นตรงนี้ต้องรอบคอบและระมัดระวัง อย่าไปสัญญิงสัญญาอะไรล่วงหน้าถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนมีน้ำใจเราเราควรจะช่วยเหลือบางท่านอาจจะต้องช่วยเหลือบุพการีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นเรื่องที่ดี นะครับแต่ก็อย่างที่บอก ก็ต้องรอบคอบเคลียร์คัดให้ชัดเจน นะว่า ใช้จ่ายอะไรเป็นเงินเท่าไหร่หยิบยืม สัญญงสัญญากันเป็นอย่างไร อันเนี้ย ครอบคลุมทั้งหมดเพื่อนฝูงพี่น้องพ่อแม่ญาติอะไรต่างๆนานา นะครับพูดง่ายๆคำพูด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคำพูดที่จะทำให้เสียเงิน เนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะครับบางทีพูดไปเผลอพูดไปอ่ะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายมันมีนะนะยกตัวอย่างบางทีแบบ จังหวะ ไปรับปาก จะจ่ายค่านู่นค่านี้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่บุคคลฉะนั้น ระมัดระวังคำพูดครับสัญญิงสัญญาในโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน นะอย่าเพิ่งรับปากใคร นะบอกฉันก็แย่เหมือนกันนะ <laughs> ในช่วงนี้ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันแหมมันมากันทุกบ้าน ไม่ใช่เธอที่ลำบากอย่างเดียวฉันก็ลำบากนี่ก็เป็นลักษณะนี้ไว้ไปก่อนนะครับอ่ะเนี่ยคือเกณฑ์การเนี่ยเรียกว่า กระดุมพระวินาศยังไงมันมีเกณฑ์การใช้จ่ายและมีการเสียเงิน ขอให้เงินที่เราจ่ายไปมันคุ้มค่า นะครับไม่ใช่เสียเสียเงินไปแล้วต้องเสียความรู้สึกด้วยอย่างเงี้ย มันไม่คุ้ม เสียเงินนะไม่เท่าไหร่แต่เสียความรู้สึก ที่ต้องเสียเงินไปเนี่ยอันเนี้ยเจ็บหนักกว่า นะอันนี้คือเตือนไว้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภซึ่งตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะแล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละบุคคลนะครับอ่า ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์ นี้ดาวพระศุกร์ดีเพราะดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนการเงินเห็นไหมตัวเองก็มีโอกาสหาเงินถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายแต่ตัวเองก็มีโอกาสหารายได้เพิ่ม นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและยิ่งดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยวันที่สิบกรกฎาคมสิบพฤษภาย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งมหัทธกรรมโกลาฤกษ์ถือว่าเป็นตำแหน่งพิเศษเลยโดยพื้นฐาน โหราศาสตร์มาตรฐานเนี่ยดาวอังคารเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎจะมีมาตรฐานเป็นนิดที่แปลว่าต่ำต้อย นะ แต่อันเนี้ยมันมีตำแหน่งพิเศษเพิ่มเข้ามาเขาเรียกว่าตำแหน่งมหัทธกรรมโกลาฤกษ์คือวุ่นวายในการหาทรัพย์ มหัทธะแปลว่าผู้มีทรัพย์ผู้มีเงินหรือว่าเศรษฐีกรรมคือการกระทำโกลาฤกษ์กับโกลาหลวุ่นวายนั่นแหละฉะนั้น ดาวอังคารตำแหน่งนี้จะเป็นจังหวะของ เปิดโอกาสใหม่ในการหาเงินหาทองมีรายได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วย และไม่ได้มาจากตัวเองมาจากไหนมาจากสังคม มาจากเพื่อนฝูงมาจากหุ้นส่วนหรือมาจากคู่ครองของท่าน สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ พูดง่ายๆว่าคู่ครองของท่านจะมีบทบาทในการนำพาในการชักพาในการที่จะ หารายได้ใหม่ๆนะ มหัตกรรมโกลาฤกษ์แปลง่ายๆครับวิ่งวิ่งเต้นหาเงิน แต่เงินมันดีนะเงินมันสะพัดเพราะคำว่ามหัตถะแปลว่าผู้มีทรัพย์ อันนี้ดีครับนะตำแหน่งนี้ถือว่าโอเค แถมดาวประจำตัวดาวพระศุกร์ก็โคจรอยู่ในเรือนการเงินตัวเองก็ไปอยู่ในเรือนการเงินเออ รายจ่ายมีบ้างแต่รายได้ก็เข้ามาอย่างชัดเจนดูดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ งั้นดาวพุธย้ายไปย้ายกลับตรงนี้ไม่มีปัญหาระมัดระวังอย่างที่บอกมาการเงินและคำพูดสองสิ่งนี้มันจะมาด้วยกัน ถัดมาครับดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์ ดาวหลักทรัพย์โคจรเข้าสู่เรือนชะตาเข้าสู่ที่ลัคนาราศีพฤษภเลยนะมีตำแหน่งดีเป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขสูงส่ง ดาวอาทิตย์คือดาวหลักทรัพย์ดาวเจ้าเรือนพันธุอันได้แก่บ้านเรือนที่อยู่อาศัย โคจรมาอยู่ในราศีพฤษภแล้วมีตำแหน่งเป็นมาเรียกว่ามหาเรียกอุจอุจจาภิมุขอ่าจะเรียกมหาอุดจริงๆก็ถือว่าเป็นมหาอุด มหาอุดเนี่ยจะแบ่งเป็นอุจจาภิมุขอุจจาวิราชอ่าอันนี้ก็ถือว่าอุดเหมือนกันนั้นชัดเจนเป็นตำแหน่งที่ดีและดาวหลักทรัพย์มาถึงตัว อ่าดาวหลักทรัพย์มาถึงตัวจะกลัวอะไร ชัดเจนนะและมีเกณฑ์รับทรัพย์รับมรดกเพราะดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย มีเกณฑ์เขาเรียกว่า ได้มรดกแบบคาดไม่ถึง แล้วก็จังหวะเดือนนี้ด้วยเพราะว่าดาวหลักทรัพย์มาถึงตัวดูดีแล้วก็ชัดเจนมากนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะถือว่าดีครับ ดาวพระเกตโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นะเข้าสู่ราศีสิงห์ก็เข้าเรือนอาทิตย์อาทิตย์มาถึงตัวดาวเกตนั้นคือดาวตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณ รวมทั้ง เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลายโคจรเข้ามาบ้านเรือนภพเนี้ยภพพันธุคือภพที่เกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ฉะนั้นดาววิญญาณดาวเทพดาวทิพย์โคจรเข้ามาแล้วแปลว่าสิ่งดีๆจะเข้ามา แต่มาแบบ มองไม่เห็นไงดาวเกต เข้าใจไหม มันเป็นเรื่องของนามธรรมมันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธา แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งทั้งหลายเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้าน ก็คือดาวพระเกตย้ายเข้าเรือนพันธุ ทีนี้ดาวเกตย้ายเข้าเรือนพันธุและดาวอาทิตย์ก็อย่างที่บอกว่ามาอยู่กับตัวท่าน ถึงบ้านแล้วก็ถึงตัวด้วยโอ้โหนะฉะนั้นนะสายมูทั้งหลายนะปัดกวาดเช็ดถูนะหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ น้ำพวงมาลัยดอกไม้อันนี้แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาเนาะถ้าบ้านพี่น้องชาวจีนจะมีตี่จู้เจ้าทงเจ้าที่อันเนี้ยใครไม่เคยกวาดผงธูปใครไม่เคยปัดกวาดเช็ดถูก็สักนิดหนึ่งนะสักนิดหนึ่งเพราะว่าดาวเกตดาวก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่แรงอ่ะเอาง่ายๆดาวเกตเข้ามาเรือนมาถึงที่บ้านที่เรือนแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเจ้าที่แรง นะและดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนก็มาอยู่กับตัวเป็นอุจจาภิมุขแบบนี้ มันถึงตัวเลยมันส่งผลถึงตัวเลยฉะนั้น ไม่เสียหายครับในเรื่องที่จะเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่ภายในบ้าน ทำให้เราสบายใจอย่างน้อยการปัดกวาดเช็ดถูนะไม่ใช่แค่หิ้งพระไม่ใช่แค่ตี่จู้ไม่ใช่แค่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูทั้งบ้านมันก็ได้ความสะอาดความสบายตา นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเค นะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง นะมันมีเหตุผลของมันและดวงดาวมันก็เป็นตัวบอกเหตุให้เราได้ จัดนู่นจัดนี่ทำนู่นทำนี่แล้วมันเป็นผลดี นะมุมเนี้ยมองแล้วเป็นผลดีกับตัว ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในบ้านเรือนดาวที่เป็นตัวแทนของบ้านเรือนมาอยู่กับตัวแล้วมีตำแหน่งที่ดีครับนะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีฉะนั้นไม่ต้องอกอกตกใจไปสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสุภะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองโคจรเข้าสู่ราศีกุมภพกัมมะความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ภพการงานดีมากชัดเจนเพราะชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นราศีประเภทปัสสาวะราศี ราศีสัตว์สี่เท้าสัตว์ใหญ่ สัญลักษณ์ของท่านก็คือวัว นะ รับน้ำหนัก ทำงานหนักทำงานเก่ง นะและงานเนี่ยไม่ใช่งานธรรมดา งานใหญ่เพราะอะไรดาวเสาร์ ดาวเสาร์เข้ามาในเรือนการงาน แล้วมาจากภพสุภะแปลว่าสุภะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองหรือผู้หลักผู้ใหญ่บุคคลระดับสูง พูดง่ายๆว่างานของท่านจะได้เกณฑ์การติดต่อจากบุคคลระดับสูงหัวหน้าองค์กรใหญ่ๆหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องมาจากต่างประเทศ ใครที่กำลังว่างงานกำลังจะหางานอยู่นะจะมีโอกาสดีในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศหรืองานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ต่างๆนานามีโอกาสครับเพราะว่าราศีกุมเป็นธาตุลมดาวประจำราศีกุมคือพระราหูเกี่ยวกับลมเกี่ยวกับเดินทางเกี่ยวกับออนไลน์ นะและดาวประจำตัวท่านดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหมมีรายได้ดีมีรายได้ใหม่ๆดาวอังคารเป็นไง สอดคล้องเอาง่ายๆดูลักษณะแบบนี้เออมันสอดคล้อง นะมันไม่ใช่ว่าดาวนี้ไปทางนั้นดาวนั้นไปทางนี้นะไม่รู้จะบอกยังไงอันเนี้ยค่อนข้างดีเลยครับว่ามีโอกาสในเรื่องของงานหน้าที่ใหม่ๆมีโอกาสในเรื่องของหารายได้มีโอกาสในเรื่องของการหาทรัพย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามาเสริม มามาถึงบ้านถึงเรือนถูกไหมคนทั่วไปมายังตักน้ำมาต้อนรับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วเนี่ยนะสักนิดหนึ่งนะปัดกวาดทำความสะอาดเช็ดถูหิ้งพระใครที่ศรัทธามากสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำเนี่ยก็จะเรียกว่าทำให้เสริมดวงชะตาเข้าไป นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกลัคนาราศีพฤษภ ปัสสาวะราศี ชีวิตท่านขึ้นอยู่กับเรื่องงาน เพราะว่าภพองค์เกณฑ์ของท่าน เป็นภพกรรมะ ภพอุดมเกณฑ์ของท่านคือภพอริโอ้โห นะกรรมะก็ต้องทำงานชีวิตจะได้ดีเนื่องจากการกระทำและหน้าที่การงาน สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ และก็จะสำเร็จได้ก็ต้องผ่านอุปสรรคปัญหา และ ในสิ้นเดือนนี้ดาวพระจันทร์โคจรเข้าสู่ราศีตุล เข้าสู่ภพที่หกของดวงชะตาภพอริ อริคืออุปสรรคปัญหาแต่ดาวพระจันทร์โคจรเข้าภพอริจะได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์นะ ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขา เนี่ยแสดงว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเป็นอุดมเกณฑ์ ชัดเจนทำงานสำเร็จแล้วก็จะได้รับชื่อเสียงได้รับการยอมรับมีสังคมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ พฤษภาคมทิศทางดูดีครับระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องคำพูดเรื่องสัญญา นะ เงียบไว้ดีที่สุดดาวพุธเสียทุกราศีต้องเงียบ นะ ดูท่าทีติดต่อเจรจาให้ดีอย่าเพิ่งไปพูดมากอย่าเพิ่งไปตบปากรับคำอย่าเพิ่งไปสัญญิงสัญญา นะ ให้เงียบเงียบเลี่ยงๆไว้ก่อนรอดูท่าทีได้ข้อมูลมาครบไหมอะไรต่างๆนานาจุดนี้คือจุดที่ต้องเตือนจุดเดียว งานเงินทุกสิ่งทุกอย่าง ไปได้ด้วยดีครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านชาวลัคนาราศีพฤษภที่รับชมรับฟัง อะไรดีเราบอกดีอะไรร้ายเราก็เตือนไว้นะครับอันอยู่ที่วิจารณญาณของท่าน นะครับสิ่งที่ผมบอกไปไม่ต้องไปแก้ดวงไม่ต้องไปอะไรที่ไหน ปฏิบัติ ทำนะแก้ดวงคือแก้จากตัวเราแก้ที่พฤติกรรมของเรา มีเกณฑ์จะเสียเงินจากคำพูด เงียบไปก่อน นะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยรับชมรับฟังนะครับยังไงจากกันไปก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับคลิปนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภโชคดีครับเฮงเฮงปังปังรวยๆคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ